ที่นี่ตลาดไทยเจริญไปพี่น้อง หมู่ยายติ๊กเดินทางมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องบ่ได้รีบ มาฮอดตลาดไทยเจริญแล้วนะคะทุกคน ตาอ๋อยแล้วเลยว่า ลูกอยากแวะ ตลาดว่าอันนี้นะค่ะกินไหม โอ้หอมทุเรียน <laughs> อันนี้ไงลิ้นจี่ อ่าสามโลร้อย อ่าพีชนะ เก็บปากเลยแต่ โอ้น่ากินอ่ะ อืม เราจะ อยากกินหยังพากันเบิ่งเราเด้อมีเงินวะมีเงินอยู่วะ
แม่เดี๋ยวหนูหาร้านเราอยู่เงินนี้
อืมนั่นล่ะกินประหยัดประหยัดเอา นั่นน่ะ เอาอะไรไหมล่ะเดี๋ยวเดินไปดูก่อน อืม ตลาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้เป็นยำ นะขนมจีนเหรอ เดินฝั่งนั้นไหมล่ะลูก นั่นน่ะ เดินฝั่งนั้นน่ะ ซื้อไปแวะกินนั่งกินที่ไอ้นั่นก็ได้ แวะไปนั่งกินที่ปั๊มอ่ะกินไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ปลาทอดโอ้ย อยากกินแบบหมด โอ้หมดน่ากิน อยากลูกลูกชิ้นหนึ่งแม่มักมัก
เอาดิ
อืมข้าวทอดแม่ไม่ค่อยชอบ อืม เด็กๆเขาเอาน้ำพี่น้องไปกันเอาน้ำแม่งวุอะไรลูก อยากได้น้ำอะไร ฮันนี่เลมอนโซดาก็น่ากินอยู่นะเหรอ น้ำกระเจี๊ยบ
โซดา
นั่นไงชาเขียวมะนาวชาเขียวโซดาก็ได้ไหมลูกหรือยังไง เอาโซดาหมดเหรอ
ใช่
ตลาดไทยเจริญยามเย็นพี่น้องค่ะ ลูกสาวข่อยอยากพากันกินน้ำ ปลาระเบิด เดี๋ยวแม่จะไปเอาตรงนั้นตรงยำ เดี๋ยวแม่ไปเอาตรงนี้ <laughs> น่ากิน แม่มากินแม่มาเอาลูกชิ้นปลา
ไหนลูกชิ้นปลา
แม่จะเอาอันนี้เราไปยำ ฮะ เนี่ยเหรอ
นมหรือเปล่า
สามไม้ขึ้นไปยำฟรี แล้วก็เอายำ แล้วก็ขอถ้วยเขาด้วย <laughs> น่ากินเนาะ หอม หอมน้ำยำ เอาไปกินเล่นก่อนเนาะ
ใส่หวานใส่เค็มได้นะคะ
แล้ว แล้วพี่ขอถ้วยได้ไหม
ได้ค่ะใส่ถุงแต่
จ้ะ ใส่ถุงแล้วขอถ้วยค่ะ
ได้ค่ะ บอกได้นะ
จ้า ให้แม่ค้ายำให้ก่อนนะคะทุกคน ลูกชิ้นนึ่งยำยายติ๊กชอบชอบ ถ้านึ่งอ่ะ ถ้านึ่งแล้วมันอร่อย ก็ไม่ได้แพงนะคะทุกคนไม้ละสิบบาท ยำฟรี อันนี้แบบทอด แม่ค้ากำลังยำให้นะคะทุกคนรอก่อน สั่งแม่ค้าบอกว่าเอาเผ็ดๆ <laughs> สั่งข้าวมัน เอ้ย ไม่ใช่ สั่งข้าวขาหมูให้ตาไว้ค่ะพี่น้องค่ะ กล่องยายติ๊กก็เป็นมั่วๆว่ะ แต่ยายไว้เราชอบข้าวขาหมู ยายติ๊กก็ต้องไปหาข้าวเหนียว <laughs> เอาแล้วค่ะทุกคน ยายติ๊กได้ป่นกับข้าวเหนียวกับปลาทอด แล้วก็น้ำโค้กแก้วหนึ่ง ของตาอ๋อยได้เป็นอันข้าวขาหมูค่ะพี่น้อง เด็กน้อยเขากินข้าวมันไก่ มียายติ๊กคนเดียวที่กินข้าวเหนียว <laughs> ปะไปนั่งแวะกินอยู่ปั๊มเอา ปั๊มพี่ที่ปั๊มหยังประมาณนั้นสิเอานี่
อืม
คอยซื้อข้าวขาหมูให้เจ้านำเด็กหน่อย
ไปซื้อมันมาอยู่เซเว่น
เอามันไปหยัง
มันมาเซเว่น
เสียงนกพี่น้อง ผลจับเต็มสายไฟอยู่
ยางกินรถ
นี่
พักรถก็ได้
จุดพักรถ แต่ว่าไอ้หมดมันหานปวดเหี่ยวเด้
รถนี้ขอปั๊มมันก็ได้
อืม เราเราก็ไปหม่องจุดพักรถ นั่งกินใจเย็นๆ อืม หืม กินอะไรกันข้าวแลง <laughs> ไปแวะตลาดยวน แวะตลาดอยู่
หมู
ไทยเจริญยวน พิษณุโลกค่ะพี่น้อง นี่ไงกับข้าวเรา
เขาไลฟ์สิดอก
ยายติ๊กได้ป่นปลาทูไม่ใส่ปลาร้าพุ่นเด้เพิ่นน่ะคักบ่ <laughs> <laughs> แล้วก็ปลานิลทอด แล้วก็ไข่
โอ้มันแรงมาก
มะเขือทอด อันนี้เป็นยำอันนั่นพี่น้องคะ เป็นยำลูกชิ้น
อันนี้มันเผ็ดสมๆเนาะ
ลูกชิ้นนึ่งไง เด็กๆก็จะกินข้าวมันไก่แหละลูก
เป็น
อืมน้ำซุป
กล่องละห้าสิบบาทก็ได้หลายเลยเนาะ
สี่สิบ
สี่สิบบาท
เออสี่สิบเองเหรอ ข้าวมันไก่
ใช่
อืมพ่อซื้อของเราอยู่
ข้าวมันไก่สี่สิบอันนี้ห้าสิบ
ดู คนของโปรดคุณเธอ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูยั่วๆห้าสิบบาทก็ได้เยอะอยู่
ซิมน้ำ
ชิมยำลูกชิ้น
อ่ากินเลย แม่มักอันลูกชิ้นปลาแม่เลยเอาหลายกว่า
นี่น้ำกาแฟน้ำ
แซ่บบ่นัวบ่
อร่อยอยู่
หวาน
เย็นเย็นพี่น้องคะตรงนี้ อันนี้เป็นตาซังหม่องให้รถบรรทุกเขาสั่งแล้วมันสิมีลานกว้างๆน่ะพี่น้อง เพราะว่ายายติ๊ก <laughs> อาชีพรถขับรถบรรทุกเนาะก็สิรู้ว่าหม้องใดมันมีหม้องลานกว้างหม้องให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะ อันนั้นก็เป็นรถยายติ๊กพี่น้อง
ก็ได้ใช้หนาวไม่กินเลย
วันนี้เอารถเหล็กมาสิไปเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แวะกินแวะแวะพักรถแวะหยังไปเรื่อยอะนะ วันนี้ก็กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง พาลูกแวะย่างเล่นตลาดนัด
ก็เย็น
แล้วก็
บรรยากาศ
กินข้าวไปเรื่อย
ว่ามีแดดไง
อืมหวานจริง
ๆ อร่อยไหม
น้ำซุปหวานน้ำซุปหวาน
หวานนัวตั่ว
อร่อยอยู่
เพิ่นต้มใส่ผักแล้วมั้ง
หวานแต่บ่บ่ได้หวานแบบเค็ม
ต้อง น้ำใส่เขาน้ำเขายังเป็นอยู่
อืมอืม
ชิมตัวนี้
ยังไม่ได้กินเลย
ชิมยำอ่ะ น่าอร่อย
อร่อย
เหรอ
เปรี้ยวๆอร่อยอยู่
ชอบน้ำเราชอบลูกชิ้นปลา
อืมเปรี้ยวมากคือจะกินน้ำงั้นหมอลำดีค่ะ
เด้
นี่เจ้าบ้านมาแล้ว
เปรี้ยวๆอร่อย
กันแบบ
นี่จะหวาน
ยังไง
เจ้าถิ่น เดี๋ยวนะให้ฉันกินก่อน
นั่งดูแลอย่างดีนั่งดูแลแก
<laughs> ขอมาดูแลเจ้าติตา
อืม
อืม
หมูทอดเลย
อืมอะไรชูอันนี้อะไรลูก
ไม่เป็นไร
อืม
อืมอร่อย
อร่อยไหมอร่อยก็กิน
ไก่นุ่ม
นี่ข่อยกินข้าวเหนียวผู้เดียวติซื้อมาห่อสองห่อได้ห่าเจียหมู่อยากนำ
คือบ่ขากล่องกัน
อืม
อืมแต่ปัญหาคือของกล่องเดียว มันจะได้ไม่ต้องซื้ออันอื่นเยอะไง
<laughs>
แมน
ใช่ซื้อกล่องเดียวมันจะได้อิ่มเลยจะได้ไม่เสียตังค์ซื้ออันอื่น
อืม เงียบสงบ
ไม่หิวอ่ะไม่แน่ใจ
ไม่เข้าละ
หือ
หิวกินยังก็แซ่บ
เลยไม่แน่ใจว่าอร่อยหรือหิว
เหรอ อืมเผ็ดเนาะยำแต่แซ่บแต่เผ็ด
เฮ็ดได้อร่อย
อืม